คลิปนี้มาทำเมนู banoffee frappe banoffee ที่มาในรูปแบบเครื่องดื่มปั่น เริ่มจากใช้กล้วยหอมหั่นครึ่ง นำครึ่งหนึ่งมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เตรียมไว้ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเราจะนำไปปั่นกับเครื่องดื่ม เตรียมโถปั่น เติมน้ำแข็ง 1 แก้ว ตามด้วยกล้วยหอมครึ่งลูก เติมผงโกโก้ 2 ช้อนโต๊ะ ผงปั่นเฟรปเป้ 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยนมผสม 60 ml และน้ำเปล่า 60 ml สามารถเพิ่มความหอมด้วยไซรัปกลิ่นกล้วย จากนั้นนำส่วนผสมทั้งหมดไปปั่นจนได้น้ำปั่นเนื้อเนียน มาเตรียมจัดเสิร์ฟกัน ใช้แก้วขนาด 16 ออนซ์ นำกล้วยที่เราหั่นเตรียมไว้มาตกแต่งให้สวยงาม ตามด้วยแครกเกอร์บด 2 ช้อนโต๊ะ จากนั้นเติมท็อปปิ้งซอสคาราเมลจากยูยี่ ตกแต่งบริเวณขอบแก้วให้สวยงาม ตามด้วยซอสช็อกโกแลตจากยูยี่ จากนั้นตามด้วยวิปปิ้งครีม เราจะใช้วิปปิ้งครีมจากดรีมมี่ จากนั้นเติมโกโก้บานาน่าที่เราปั่นเตรียมไว้ ตกแต่งด้วยวิปปิ้งครีม กล้วย และโรยผงโกโก้ เท่านี้เราก็ได้เมนู banoffee ที่มาในรูปแบบของเครื่องดื่ม เมนูพิเศษที่จะนำไปทำขายในช่วงเทศกาลต่างๆ ทำตามได้ง่ายๆ ไม่ยาก เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ วัตถุดิบช็อปได้ที่ GiveMe Food